พยายามที่จะเป็นคนดี แต่ลืมไปว่า คนดีมันไม่ต้องฝืนอะไรขนาดนั้นปะ เคยเป็นไหม เป็นคนดีจนน่ารำคาญอะ แบบว่า โดนเอาเปรียบก็ยิ้ม โดนเหยียบก็ขอบคุณค่ะ แล้วก็บอกกับตัวเองว่าช่างมัน เราต้องเป็นคนใจเย็น เราต้องเป็นผู้ให้ คือมันจะต้องดีไปไหนอะ โอ๊ยแก มันไม่ใช่มูลนิธินะจ๊ะ บอกใคร บอกตัวเอง บางทีดีเพราะไม่อยากให้คนเกลียด จนต้องยอมทุกอย่างอะสุดท้ายเป็นไง ก็ไม่มีใครเห็นหัว แล้วก็ไม่มีใครรู้จริง ๆ ว่าเราต้องการอะไร แล้วก็ทำกับเราแบบว่าอะไรก็ได้ มันไม่รู้สึกอะไรหรอก แล้วคือมันเหนื่อยนะ ที่ต้องดีกับคนทั้งโลก พอสุดท้ายโลกก็ไม่ได้รักเราหรอก โลกก็แค่ชอบคนที่สบายใจตอนที่ได้อยู่ด้วยเท่านั้นแหละ ซึ่งพูดตรงๆ บางทีพยายามจนมันไม่ใช่ความดีแล้วอะมันคือความกลัว คือกลัวคนไม่ชอบ กลัวคนไม่รัก กลัวเป็นตัวของตัวเองแล้วคนทุกคนก็จะหนีไป ถ้าวันนี้เหนื่อยกับการเป็นคนดีอยู่ ลองแค่พยายามมาเป็นคนปกติก่อนดีกว่าไหม เพราะการเป็นคนดีจริง ๆ มันไม่ใช่การพยายามให้ตัวเองดูแย่ลง เพื่อให้คนอื่นรู้สึกดีขึ้นหรอกนะ อย่าพยายามเป็นแสงสว่างให้ใครจนตัวเองไม่เกรียมนะคะ เพราะสุดท้ายไฟที่มันสว่างเกินไป มันอาจจะน่ารำคาญก็ได้นะคะ